สวัสดีค่ะพบกับเราอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงโชคใหญ่เงินทับตัวของเดือนสิงหาคมค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ
ค่ะ
ภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงว่า
อืม
ใครจะมีโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนสิงหาคมเลย
ต้องโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะคะล้วนๆเลยนะรอบนี้เออนะคะ
เสี่ยงโชคล้วนๆซื้อเลขนี่แหละ นะแต่สายเสี่ยงโชคทั้งหลายอย่าลืมถ้าท่านชอบการเสี่ยงโชคท่านต้องดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่อง
ค่ะ
YouTube ของผมด้วยนะท่านเข้ามาช่อง
อืม
YouTube อาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะไปกดที่ playlist จะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาว
อันนี้ตัวเลขเลยโดยเฉพาะ
นะวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ย จะเป็นการเช็คเลยว่าแต่ละลัคนามีเปอร์เซ็นต์ถูกเท่าไหร่
อืม
นะแล้วมีตัวเลขนำทางให้ด้วยและก็จบด้วยเลขสรุป
อืม อืม
เสร็จแล้วก็ดูรายการวงล้อเสี่ยงทาย